สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้วันที่ 21 กันยายนนะครับ หลังจากโนอึลนะครับ พายุนะครับ ได้ออกไปก็มาดูสภาพนะครับ วันก่อนนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ จะมีน้ำเต็มไปด้วยน้ำนะครับ ขาวไปหมดเลยนะครับ แต่มาวันนี้นะครับ ไปกับพายุหมดแล้วนะครับ น้ำนะครับ มาดูทางสวนของเรานะครับ วันก่อนนะครับ วันก่อนนะครับที่จอดมอไซค์นะครับ มีน้ำไหลผ่านนะครับ เยอะไปหมดเลยนะครับ วันก่อนนะครับ นี่ที่ตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชม ที่ผมให้ท่านผู้ชมได้ชมคลิปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีน้ำแล้วนะครับ เป็นปกติแล้วนะครับ FC หรือว่าท่านผู้ชมนะครับ ที่ถามมาว่าปลานะครับ ไม่ไปกับสายน้ำหมดหรือว่า <laughs> ยังเหลืออยู่บ้างนะครับ ก็เมื่อเช้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เมื่อเช้าผมไม่ได้ ยังไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ เพราะว่า <laughs> การ์ดเต็มนะครับ เลยถ่ายไม่ได้ ผมให้อาหารดูเมื่อเช้าก็ยังเหลืออยู่นะครับ ยังเหลือเยอะอยู่ครับ เขาไม่ไปหมดนะครับ ก็ให้อาหารไปก็ยังเหลือเยอะนะครับ ในบ่อตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เลย ในบ่อก็ยังมีปลาอยู่นะครับ ไปไม่หมดนะครับ ก็ไปเป็นบางส่วนนะครับ แต่บางส่วนก็ยังเหลืออยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไร เราก็ให้เขาไปเป็นธรรมชาติบ้าง แบ่งธรรมชาติให้เขาได้ไป นี่นะครับ เห็นไหม นี่ครับ เขายังวิ่งหาเลยนะครับ <laughs> ยังเหลืออยู่เยอะนะครับ คงไม่ไปหรอกนะครับ เพราะว่าเราทำบุญนะครับ เราทำบุญก็ให้เขาไปบ้าง เหลือบ้าง แล้วแต่เขา <laughs> อยู่ตาม นี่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 ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม ยังเหลือเยอะเลย นี่ ยังวิ่งมาหาอีกนะครับ นั่นครับ ขนาดน้ำท่วมยังจะเหลืออยู่ให้เราบ้าง ตามธรรมดานะครับ ตามที่เห็นน้ำท่วมนะครับ ปลาก็จะไปตามน้ำหมด แต่นี่ยังเหลืออยู่เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ FC นะครับ ที่ <laughs> สอบถามกันมานะครับ บางท่านก็เสียดายนะครับ ก็ทำยังไงได้นะครับ มันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ ก็อาจจะให้เขาไปบ้างอยู่บ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไร ถ้าเขาไปหมดก็ไม่เป็นไรนะครับ ในน้ำมันก็ย่อมมีปลาอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ สายบัวนะครับ สายบัวตรงนี้นะครับ หลุดนะครับ หลุดออกจากโคนเลยนะครับ ถอนรากเลยนะครับ ไม่ทราบว่าน้ำมันพัดแรงนะครับ ตอนที่น้ำมานะครับ นี่ ก็ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ เพราะว่าด้านโน้นเขาก็น่าจะอยู่เหมือนกันนะครับ ที่ทุ่งนานะครับ ไปก็ไปไม่เยอะนะครับ ครึ่งครึ่งต่อครึ่ง <laughs> หรือไม่ก็ไปบางส่วนอยู่บางส่วนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านนู้น นี่นะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นด้านทุ่งนานะครับ นาข้าวนะครับ ในจุดตรงนี้ นี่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 ครับ เขาก็แบ่งมาอยู่ฝั่งนี้บ้างนะครับ เพราะว่านั่นนั่นนั่นเห็น ยังเห็นอยู่เลยครับ เห็นเยอะนะครับ คงไม่ไปไหนนะครับ <laughs> ขนาดน้ำท่วมนะครับ ไม่ไปนะครับ เขาก็ยังอยู่ให้เราอีกนะครับ โอ้ อยู่เยอะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนู่น อู้ นะครับ ด้านโน้นก็เห็นสีเหลืองเต็มไปหมดเลยทีนี้นะครับ ดีแล้วนะครับ เขากระจายกันอยู่ เพราะว่าในบ่อมันแออัดมันเยอะเกินนะครับ กระจายกันอยู่ก็ดีนะครับ นี่มะละกอนะครับ กำลัง ออกลูกเลยนะครับ ล้มแล้วนะครับ เพราะว่า กระแสน้ำที่ มันพัดนะครับ ทำให้ท่วมเลย นี่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้มันเป็นที่ลุ่ม ต่ำนะครับ ทำให้น้ำมันท่วมนะครับ เดี๋ยว นะครับแรงนี้ก็ จัดการ ทำบริบทใหม่นะครับ ให้มันสวยนะครับ ทำให้มัน สูงนะครับ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าทำตาม ทุนนะครับทำตามงบนะครับ ก็ได้วางแผนไว้แล้วว่า เรา จะเอาดินข้างนอก มาเพิ่มอีกนะครับ เพราะว่าตรงนี้ดินมันไม่พอนะครับ มันเป็นที่ลุ่มนะครับ เป็นที่ลุ่มเราก็ต้องหาดินนะครับ มาทำคันให้มันสูงนะครับ ก็ต้องลงทุน เยอะหน่อยนะครับ ไม่เหมือนที่สูงนะครับ ที่ สูง หน่อยก็จะดีในการ ขุด นะครับ ถ้าที่ลุ่มต่ำก็จะยากนะครับ เพราะว่าขุดไปแล้วดินมันไม่พอก็เลย ต้องหาดินจากข้างนอก มาเสริมอีกนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ผมก็ขนดินเอามาจากข้างนอกนะครับ มาทำหลังคันนะครับ เพราะว่า ขุดสระแล้วดินมันไม่พอนะครับ ก็ทำหลังคันกว้างด้วยนะครับ ก็ ดินมันก็เลยไม่พอนะครับ ก็ต้องหาดินจากข้างนอก มาเสริมอีกนะครับ น่าจะอยู่ที่ ประมาณ 50-60 เซนอีกนะครับ ถึงจะ พ้นน้ำนะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำมา แบบนี้นะครับ ก็ต้องทำ ท่อเหลี่ยมนะครับ ตรงนี้นะ นี่นะครับ ท่อนี้มันเล็กเกินไปนะครับ ท่อ 60 นะครับ ไหลไม่ทัน ต้องทำท่อเหลี่ยมให้มันกว้างมันใหญ่นะครับ ให้มันระบาย เร็วหน่อย จะได้ไม่ท่วมตรงนี้อีกต่อไปนะครับ ก็ต้อง ติดตามชมในตอนต่อไปนะครับ ปีหน้า <laughs> ว่าเราจะแก้ไขยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ มาเก็บพริกด้วยนะครับ จะเตรียมกลับ สำนัก ขุดเหมือนเดิมนะครับ ที่หน้างานขุดของเราก็ได้มาเก็บพริกนะครับ เก็บพริกเก็บอะไรนะครับ เตรียมเสบียงนะครับ ที่จะกลับไปที่หน้างานของเรานะครับ นี่ไม่ต้องซื้อนะครับ ก็มาเก็บผักเก็บอะไรนะครับ มะละกงมะละกอนะครับ เพื่อที่จะเอาไปกินหน้างานนะครับ นี่นะครับ ทั้งผักพืชผักอะไรต่างๆนะครับ ก็จะเก็บเอาไปไว้นะครับ ทำอาหาร นี่นะครับ เป็นแตงไทยนะครับที่ผม <laughs> กลับมาตอนเที่ยวก่อนนะครับ ผมก็ได้หยอดเมล็ดไว้นะครับ นี่ ตอนนี้ก็เป็นและออกดอกแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วนะครับ นี่ หยอดไว้นะครับ แต่เจ้าของไม่ได้อยู่นะครับ <laughs> ไปอยู่ที่นางานขุดนะครับ กลับมาอีกทีนะครับ ก็โตแล้วนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็นะครับ จะทำเป็นที่นั่งเล่นนะครับ เป็นต้นตะขบนะครับ ไว้ปลูกไว้ให้นกให้อะไรกินลูกด้วยอะไรด้วยนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ เกื้อกูลให้ธรรมชาตินะครับ ให้เขาได้มาอยู่อาศัยที่พื้นที่ของเรานะครับ เสียงนกเสียงอะไรร้องก็จะได้เป็นธรรมชาตินะครับผม ก็โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็พาท่านผู้ชมให้ได้ชมนะครับ หลังจากโนอึลนะครับ ได้จากไปแล้วนะครับ ก็เป็นปกติดีแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็โอเคครับ ขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามชมผลงาน เสี่ยเษมรถขุดนะครับ ขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ ก็ขอบคุณสวัสดีครับ